สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
อ่ะ today
Ranking
เย้
วู้ฮู้มันแย่อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะด่าคุณแจ๊ด
เอาด่าอะไรวะ
เพราะว่าคุณโอมเนี่ยสั่งมาทั้งหมด300 บาท
ครับ
คุณแจ๊ดครับคุณโอมเขาบอกว่าเนี่ยขอฉากด่ากันเนี่ยของพวกเราเนี่ยจัดหนักๆเลย
ครับ
ผมก็ถามว่าเฮ้ยด่ากันเรื่องอะไรผมไม่ชอบด่ากันนะเขาบอกเกี่ยวกับเรื่องไรเดอร์
เออยังไง เออ ได้
เราก็ต้องจัดให้กับคุณโอมเลย
ครับผม
เพราะคุณโอมเนี่ยส่งมาเยอะมากนะครับด่ากันระหว่างคุณมอสคุณแจ๊สสุดมันจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ
ไป อันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊สครับ
ทำส้นตีนอะไร
หลังจากที่ท่านกีฟเนี่ยได้ตายลงไป
อ่ะยังไงครับ
แต่ว่าตอนยังเหลือไงและยังเหลือเยอะซะด้วยตอนนั้นเนี่ยจอร์จก็เลยบอกว่าถึงเวลาของกูแล้ว
อ้าว โอ้โหครับ เออ
ที่จะเป็น last boss คนต่อไป
ครับผม
และเขาเนี่ยกำลังงี่เง่าแล้วบอกว่าพ่อเขาไม่รักเขา
อ้าว
ไล่กระทืบทุกคนอย่างเช่นน้องอีกี
เออ
น้องชายกระทืบแหลกแต่ตอนนั้นเนี่ยอีกีเนี่ยเขาเนี่ยแปลงร่างไม่ได้ถ้าเกิดแปลงร่างเนี่ยเขาจะความจำสั้น
โอ้โหครับ ความจำเสื่อมความจำสั้นอะไรของมึงฮะ
<laughs> จากนั้นเนี่ยจอก็ท้าทายว่า
ครับ
อีกี ไอ้สัตว์มาสู้กู
มึงจะมาสู้อะไร
ดูหน้ากูด้วยดูหน้ากูด้วยกูได้จัดเต็มขนาดนี้ไอ้สัตว์ให้กูเป็นตัวรองได้ยังไงกูนี่ตัวร้ายหลักกูไม่ใช่ last boss ตอนเหลือไอ้สัตว์
มึงต่อสู้ผิดคนแล้ว
ผิดอะไรพ่อแม่ไม่รักกู
มึงไม่ อ้าวมึงก็ไปกระทืบพ่อแม่มึงดิ มึงจะมากระทืบพวกกูทำคุย
<laughs> ไม่กูอยากลามไปเรื่อย
โอ้
เรื่องมันจบแบบนี้แหละเดี๋ยวมึงต้องความจำเสื่อมแปลงร่างมา
เอามา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจอเนี่ยกระโดดกระทืบเละเทะ
อ่า
ไม่สมกับเป็น last boss เลย
ครับ
สู้ไม่ได้เลยเขาเรียกว่าแพ้ยับเยินแล้วตอนหลังเนี่ยเมื่อจอร์จโดนกระทืบเสร็จแล้ว
โอ้โหครับ ครับ
ร่างกายโดนปะทะเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วบอกว่าพ่อแม่ไม่รักฉัน
หายบ้าเลยโอ้
ตายบ้า อันดับ9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
สมองมึงเป็นอะไรวะ
หลังจากที่โฮโรบิเนี่ยได้ทำการฆ่าอีสัตว์เลย
อิสุ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอารุโตะเนี่ยก็ไปแก้แค้นโดยการฆ่าจิน
เขาไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
เฮ้ยตั้งใจแหละเฮียมันฆ่าเมียกูเฮียแล้วเมียกูเนี่ยเหล็กทั้งดุ้น
โอ้โห โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโฮโรบิเนี่ยไม่ยอมไม่นอนเขาเนี่ยไปได้รับพลังจากอาร์คมาเพื่อต่อสู้กับอาร์ควัน
ครับผม เออ ใช่ครับ
ที่อารุโตะมีอยู่
ใช่ไง
ก่อนจะต่อสู้เนี่ยเราต้องปะทะคารมกันหน่อย
ครับ
โฮโรบิ ไอสัตว์นี่ไม่เลิกเลวเหรออาร์คเป็น last boss ดีแล้ว
อะไร
มึงไม่สมควรเป็น last boss หรอกเอาจริง
กูนี่ราศีรัดบอส
มึงโดนกระทืบมากี่ตอนแล้วไอสัตว์มึงไม่จำไงแล
กระทืบอะไร
้วมึงดูเอาไซเดอร์ไหม
อะยังไง
มึงจำได้ว่ามึงนอนไปกี่ครั้ง
เอาไซเดอร์มันเรื่องอนาคต มันยังไม่ถึง
<laughs> โอเค
กูมีร่างใหม่กูเก่งกว่ามึงแน่นอน
เอาแล้วมาสู้กัน
มา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยอารุโตะเริ่มคิดได้แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ครับผม อ๋อครับ
ชนะเพื่ออะไรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้กระโดดถีบว่ะโฮโรบิยอมแพ้จบไอสัตว์แค่นี้แหละไม่มีเรื่องสิ้น
เออ เข้าใจง่ายเหลือเกิน
เป็นlast boss ตอนเหลือ
ใช่
หลังจากอาร์คเนี่ยแพ้ซิโอทูเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรทำ
ใช่ครับ
อันดับ8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เดี๋ยวกูขอเจิมหน่อย
ตอนนั้นเนี่ยเกตเนี่ยได้ร่างรีวายและเขานี่ต้องท้าทายโซโกะแล้วเพราะว่าโซโกะเนี่ยจะเป็นราชาไม่ได้กูเนี่ยต้องเป็นราชาเกรด
ครับผม เอ๊ะ อะไร
ทำไมนายถึงทำอย่างเงี้ยฮะ
ทำอย่างนี้อะไร
นายทำแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดนายแปลงร่างนายจะตาย
กูไม่ตายกูไม่มีวันตายหรอกกูต้องล้มราชาจอมปลอมมึงซะก่อน
เกต
เกตอะไรล่ะกูชื่อเกรซมึงเรียกกูผิดมานานแล้วไอสัตว์ เขาเข้าใจผิดหมดแล้ว
เกตฉันคิดว่านายเป็นคนไทยอ่ะดูจากทรงผมก็ ผมตั้ง
เอากูเท่ มึงอ่ะผมควรผมยาวอะไรไม่รู้
กูเท่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสุคุยมิก็มาห้ามปรามว่ะ
ครับ
เฮ้ยทุกสองคนอย่าทำนะ <laughs> ไอ้สัตว์กูหลอก
อะไร
ไง
ไง
ไม่มึงกับกูหลอกสุโคยมิมึงกับโง่
ใช่
แล้วหลอกพี่ชายมึงด้วยพ่ชายมึงอะชื่อสวอต
โอ้โหี บอกเขาเลยอ่ะมึง spoil เลยอ่ะ
spoil ไม่ไงอันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไอ้พวกขี้แพ้
หลังจากที่คุณมิโซระเนี่ยได้ทำการโดนคุณคาซุมินเนี่ย
อ่ะครับผม
อึบมา
โอ้โห
แล้วอีโวเนี่ยแล้วก็บอกว่าเยส
อ่ะ เย็ดฮิซาด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเซนโตะก็ได้พูดคุยกับมาสเตอร์ว่ะพ่อมิโซระ
มาสเตอร์อะไรมึงไม่ใช่แล้ว
ใช่นักแสดงคนเดียวกัน
นักแสดงคนเดียวกันแล้วยังไง
มึงไปดูที่โรงพยาบาลนี่มันอยู่เปล่า <laughs> กูเนี่ยเล่นทั้งมาสเตอร์ทั้งอีโว
เอา
บอกให้นะไม่มีใครแสดงดีเท่ากูหรอกเปลี่ยนไปหลายคนเนี่ยก็สู้กูไม่ได้
ให้ดีนะ
เซนโตะบันโจเล่นแข็งหมดกูเล่นดีสุดกูบอกให้นะถ้ากูโดนสิงนะเลียวทาโร่กับเลียวทาโร่สู้กูไม่ได้หรอกกูเหมือนกว่าเยอะ
เหี่ยวขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
ไม่มีใครสู้กูได้หรอกขนาดกูแปลงร่างตัวยังหดเลย
อันนั้นสตันไง
อันดับ6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
กูมาทำไมอีก
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยโคนอสเนี่ยได้ทำการพ่ายแพ้ต่อพวกคุณหมอเนี่ยทุกครั้งทุกคราวจนเขาเนี่ยต้องด่าเลยว่าไอ้สัตว์นรกมึงทำไปเพื่ออะไรเนี่ยกูไม่เคยเถียงกูไม่เคยพูดอะไรทั้งสิ้นมึงมาเถียงกับกูไหมมึงเงียบทุกตัว
อ้าว ใช่ไง
กูพูดอยู่คนเดียวเถียงดิมึงเถียงดินั่นไงปากมึงไม่ขยับไงให้กูพูดคนเดียว หลายต่อหลายครั้งแล้วไอ้ชิบหายยังไงมึงจะเอายังไงฮะมึงจะเอายังไง
มันไม่มีฉากพูดไง
เดี๋ยวกูจะเด้าพื้นให้
อ่า
ไอ้สัตว์ไม่มีอะไรทำแล้ว
วู้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เด้าพื้นว่ะแต่ว่า เขาติดพื้นว่ะกูชิบหายแล้ว
ออกไม่ได้เลย
ดึงออกไม่ได้ก็เลยต้องให้พวกคุณหมอเนี่ยมาช่วยดึงออกให้หน่อย
โอ้ โห อ๋อนึกว่าต้องเดาอย่างนั้นตลอดชีวิต
อันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เลิกทำเลวได้แล้ว
หลังจากที่โกเนี่ยได้รวมร่างกับเชดและกลายเป็นเชดมักเป็นร่างครึ่งตัวที่ไม่รู้ว่ามีความเก่งได้ยังไง
ครับ ใช่ไง
สามารถเอาชนะโกไดไปได้จนทำให้โกไดเนี่ยเหลือเพียงแต่เข็มขัดศักดิ์สิทธิ์จนโกไดต้องพูดเลยโกฮิเดกิ
โหฮีบกี่ Ultraman แจ็ค
โกช่วยพ่อด้วยเอาเข็มขัดพ่อไปยัดในหำของลูกหน่อยเดี๋ยวพ่อจะได้สิงร่างลูก
มึงทำชั่วมาเยอะแล้ว
ชั่วอะไรพ่อไม่เคยชั่ว
ไม่เคยช่วยเหี้ยอะไรสัตว์เขาเดือดร้อนกันหมดโกวงโกเวอร์ฟิตเนี่ย
แล้วลูกจะเอาขวานมาฟันตัวเองใช่ไหม
เฮ้ย
ลูกจัดการเลยลูก
ลูกจัดการอะไรมึงพังไปแล้ว
อันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
หมดเวลาอวดดี
หลังจากที่โคตาเนี่ยเห็นบารอนเนี่ยอยู่ดีเนี่ยก็เป็น last boss ตอนเหลือว่ะ
อีกแล้ว
ไอสัตว์ไม่ชอบเลย
เออ
ไอสัตว์พอโอเวอร์ลอดตายเนี่ยเหมือนว่างจัด
ใช่ไง
มาเป็น last boss ซะงั้นเขาเลยต้องแดกผลไม้ปีศาจเนี่ยเพื่อไปต่อสู้และ
เออ ครับ
โดยการรวมพลปีศาจเนี่ย
โอ้โห
แล้วบอกว่าเขาเนี่ยอยู่แก๊งกนก
อันนั้นโฟคิงหรือเปล่า เด็กช่างตีกัน
แล้วหลังจากนั้นเขาได้พูดกับบารอนว่าบารอน
อะไร
มึงไป last boss ตอนเหลือไม่อายเขาเหรอ
อายอะไรอ่ะ
ให้มันจบเรื่องไปเรื่องสั้นช่างแม่งมันเนี่ยราศีมึงหมองฮะตั้งแต่มึงเป็นตัวร้ายเนี่ยขอบตาค้ำหมด
กูไม่ได้นอน ตอนนี้กูจะหาวิธีโกงค่าตัวอยู่ตอนนี้ แล้วมึงมาพูดอะไร
มึงมีโกงกันเดียวแหละมาสู้กัน
มา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบารอนก็ได้พ่ายแพ้ต่อโคตะอย่างง่ายดายโดนทิ่มทะลุตัวเลย
เออ
แต่ว่าด้วยแรงอันน้อยนิดของบารอนเนี่ยได้ทำการต่อยที่หน้าอกของโคตะเป็นครั้งสุดท้ายเฮ้ยโอ๊ยเจ็บไอ้สัตว์
ต่อยแค่นี้มึงเจ็บอ่ะ
อันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอสัตว์แจ๊ด
กลับไปอยู่ที่ของมึง
หลังจากที่ฟิลิปกับโชทาโร่เนี่ย
ครับ
ได้แปลงร่างไปเข้าท้ายเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยฟิลิปจะหายไปถ้าแปลงร่างแต่เขาต้องกำจัด
เออ โอ้โหใช่ไง
Foundation X แล้ว
ใช่
เพราะว่าเนี่ยมันจะเหิมเกริมในอนาคตเอาไซเดอร์มันป่วนมาก
เออ
ก็เลยทำการ Rider Kick เป็นครั้งสุดท้าย
ครับผม
แต่ว่าเขาอยู่ร่างนี้นานไม่ได้เขาเรียกว่ามันเหม็นขี้ปากเหม็นตัวกันก็เลยต้องกลับร่างโอเคเดี๋ยวกูจะปิดสวิตช์แล้ว
เออทำไมอ่ะ โอ้โห เฮ้ยยา
เห็นขี้หน้าทำไมอ่ะ
เหม็นอะไรล่ะ
อุ้ย
กูได้อาบน้ำแปรงฟันทุกวันเหม็นน่ะมึงมากกว่า
ผมอ่ะก็เหม็นก็เนี่ยก็แยกร่างกันจบแล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
มึงยื้อทำไมมึงยื้อทำไม
กูชอบกินตัวแบบนี้ แล้วมาทำไมแค่นี้มึงทนไม่ได้ไอสัตว์
ทนไม่ได้บอกให้นักร่วมงานกับมึงเนี่ยเอาจริงนะกูไปร่วมงานกับไอ้วากานะดีกว่า
ถ้าเกิดเป็นวากานะกูก็ร่วมมือเหมือนกัน ไอสัตว์งานนอกก็ถอดหมดอะ ไปแล้ว
เออ
ลาก่อนมึงอย่ากลับมาอีกนะ
อย่าได้เจอ
ไปแล้วไอสัตว์
อย่าลืมไปอ่านหนังสือกูด้วย
ลาก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโชทาโร่เนี่ยได้ไปอ่านหนังสือฟิลิปอะ
หนังสือที่ไม่เขียนที่เลย
โดยหนังสือเนี่ยได้เขียนว่าไอสัตว์แจ๊ด
ซึ้งมาก น่าจะเขียนไอสัตว์มอสมากกว่า ไม่
ไม่อีกหน้านึงเขาเขียนว่า love มอส
โอ้มีเขียนมอสมากกว่าอีกหน้าหนึ่ง
อันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อย่าเจอหน้ากันเลย
หลังจากที่เคนสกิเนี่ยได้ทำการปราบปีศาจแมลงสาบที่โจ๊กเกอร์เนี่ยปล่อยมาเต็มไปหมดเลย
เออครับ
ทำยังไงคุณแจ็คครับ
ไม่จัดการแล้วดิคุณมอส
จากการที่ต้นตอคือฮาจิเมะ
ใช่ไง
แล้วฮาจิเมะเนี่ยเขารอเคนสกิมานานแล้ว
เออครับ
เรามาทำไมเนี่ย
อ้าวมึงเป็นอะไร มึงกับตัวปัญหาเข้าใจไหม
ตัวปัญหาอะไรเกมเนี่ยกูชนะไอ้
มึงไม่ชนะหรอก
ปราบ undead ทุกตัวในฝีมือกูการมือยิ้มกูทั้งนั้นเลยที่แปะตามร่างกายการกูทั้งนั้น
มึงคิดไปเองของกู
แล้วหลังจากนั้นเขาได้ต่อสู้นะพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยทำให้เคนสกิต้องกลับร่างเดิมแล้วกลับร่างทำอะไร
ไอสัตว์กูเจ็บขี้
เฮ้ยเคสกิชาเขียว
นี่มันสูตรพิเศษนะ
สุดพิเศษละลองชิมดิ
หลังจากนี้มึงอย่าแย่งชาเขียวกูแดกอีกอย่าเข้ามาเราจะไม่เจอกันละกูจะไปพีคนเดียว
20 ปีกว่าจะได้เจอกันอ่ะ
ไปไอ้สัตว์จะตามกูมา
ไอ้มันหายไปเร็วเหลือเกินกูก็ตามมาระยะประชันชิดนี่หว่ามันหายไปได้ยังไงวะเนี่ยอันดับหนึ่งครับเรารู้กันว่าจะเป็นฉากไหนมาจากซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอสัตว์แจ๊ด
เอามาติดอีกแล้วอ่ะ
หลังจากที่บะเนี่ยได้ทำการรอทาคุมิเนี่ยประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วขาเนี่ยจะแข็งเป็นหินอยู่แล้ว
ไม่ขับรถผ่านมาดีนึง
ทาคุมิได้ลงมาและพร้อมปะทะคารมกับคิบะแล้วทำไมนายถึงคิดจะตายล่ะฮะ ทั้งที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างอัลฟินอกดีแล้วแท้ๆนายจะได้เป็นอมตะยังไง
มึงพลาดอมตะเดี๋ยวมึงก็ตายกูเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ อยู่ข้างมาริ
เอาละ แปลงร่าง
แปลงร่าง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคิบาเนี่ยได้ทำการพ่ายแพ้ต่อไฟบัตเตอร์ฟอร์มโดยการโดนยิงจนไส้แตก
โอ้โหครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคิบาเนี่ยก็ได้ทำการเก็บไส้ว่ะเพราะว่าไส้มันหลุดไปเยอะมาก และเขาต้องพูดแล้ว
คิบะมึงอ่ะก็เป็นมนุษย์
ไม่ มนุษย์ที่อะไรอ่ะ ฮะ อินุย
อะไรอย่าตามกูมา
อินุยไอ้ซัดตะไคร้เฮียเนี่ยมึงสร้างไว้ใช่ไหมมึงสร้างมาเรียมึงสร้างทำไม เอาตะไคร้เอากูก่อน ก็ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับ10 อันดับที่คุณโอมขอมา 300 บาทคงจะไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่
ครับ ใช่ก็เราก็ได้ประมาณนี้
ครับ
นะเพราะเราแก่แล้วถ้าเกิดคุณชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบเลยทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและด่าคุณแจ๊ดตามคุณโอมไปว่า
อะไรฮะ
ควยแจ๊ด
เขาต้องไอสัตว์มอสเด อย่าไป love มัน ต้องเกลียดมันเหมือนเดิมครับผมสั่งซื้อเสื้อได้ครับหนังแมวหนังหมีก็ยังมีขายนะฮะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่ง50 บาทต่อเดือนเท่านั้น
ครับ
ทางช่องทางของ Movie Doc
อุ้ยมูวี่ด็อกมันทำไมอ่ะ
ก็ไปสมัครสมาชิกไงแล้วก็เข้า Discord ของเราอีกช่องใหม่ก็ไปติดตามด้วย
อะไรนะชื่ออะไรนะ
มอสแจ๊สทีวี
มอแจ๊ดทีวีได้ข่าวกอล์ฟโฟฟันจริงเปล่า
จริงฮะแม่งก๊อปยันหน้าพิธีกรเลย เดี๋ยวกูจะตามตัวก่อน มันใช้ AI ได้เหมือนเกิน นะฮะ
แต่ว่านั้นไม่ใช่ตัวจริงเพราะว่าเห็นถ่ายหน้าปกเนี่ยหน้าเหลืองมาเลย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ตัวจริง ใช่ครับผมนึกว่าเป็นดีซ่าน ปกลืมขี้ก็หน้าแดงมาเลยนึกว่าร้อนที่ไหน อ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage 4OFUN และ Movie Dog
ครับผม
นะครับสามารถไปพูดคุยกันได้โอ้โหเราทำหลายอย่างมาก
ใช่ครับผม
และไอสัตว์ทีมงานมีอยู่แค่2 คน
เอาแน่นอน
ไม่น่าเชื่อเราจะคุมช่องอยู่
เป็นโฟฟันคุมอยู่แต่ถ้าเกิดคุณมอสคุมไม่อยู่หรอก
ครับ
เดี๋ยวก็โดนอีก
<laughs>
ต้องมากราบไหว้ขอขมาเลยทีเดียว
ครับ
นะก็อย่าลืมนะทักสอบถามได้ที่ช่องทางนั้นนะ
ครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ขอตัว ลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ